คลังเผยเปิด สาม อาชีพที่เงินเข้ามากที่สุดวันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน ใครที่รอเงินอยู่รีบเข้าไปเช็คได้เลยนะครับว่าตรงกับอาชีพของท่านหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคนทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลังเผย สาม อาชีพที่มีเงินเข้ามากที่สุดในวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจะมีการโอนเงินเข้ามาถึง เจ็ดแสน รายกันเลยทีเดียวนะครับมีคนที่จะได้เงินตรงนี้ถึง เจ็ดแสน คนนะครับและ เจ็ดแสน บัญชีนี้จะไปตรงกับบัญชีของท่านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเช็คกันได้เลยครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ต้องขอพูดถึงในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับที่มีหลั่งไหลกันเข้ามานะครับโดยสรุปของกระทรวงการคลังแล้วณเวลานี้ณตอนนี้ปิดการรับลงทะเบียนแล้วนะครับมีคนลงทะเบียนเนี่ยกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับซึ่งณเวลานี้มีคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับมากกว่า สิบ ล้านคนนะครับและเป็นสีแดงคือได้ขึ้นเครื่องหมายเป็นกากบาทสถานะเป็นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับและมีผู้ที่มาขอยื่นทบทวนสิทธิ์ณเวลานี้เกือบ สาม ล้านคนแล้วนะครับซึ่งคาดว่าในวันนี้อีกหนึ่งวันเนี่ยน่าจะขึ้นทะยานไปถึง สาม ล้านกว่าคนสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์แล้วลงทะเบียนยื่นขอทบทวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับซึ่งผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้ก็จะได้รับเงินเนี่ยนะครับถึงจำนวนถึง สองแสน คนสำหรับวันนี้นะครับและอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับเป็นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับกลุ่มนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนสถานะกันอีก ห้าแสน คนกันเลยทีเดียว ห้าแสน รายมีเงินเข้าบัญชีกัน ห้าแสน บัญชีในวันนี้ เดี๋ยวนายเอกจะพาไปดูกันนะครับว่าใครที่จะได้บ้างและอาชีพอะไรที่ได้มากที่สุดนะครับและใครที่ยังรออยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับใครที่อยู่ในระหว่างการตรวจสอบหรืออยู่ในระหว่างการปรับปรุงข้อมูลนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วมันก็ขึ้นสถานะว่ารอการตรวจสอบข้อมูลที่เพิ่มเติมเข้าไปณตรงนี้นะครับขอให้รอก่อนนะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาอีกแน่นอนนะครับและมีคนที่เปลี่ยนสถานะเยอะมากมายแน่นอนนะครับเพราะมีคนที่ยังตกค้างอยู่เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้รับเงินเนี่ยถึงประมาณ สิบหก ล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะครับล่าสุดข้อมูลล่าสุดอัปเดตล่าสุดกันเลยนะครับและไปดูกันนะครับว่าอาชีพอะไรที่จะได้รับเงินมากที่สุดและอยู่ในสองส่วนนี้หรือเปล่านะครับส่วนที่เป็น สองแสน คนกับส่วนที่เป็น ห้าแสน คนตรงนี้นะครับ อาชีพแรกเลยนะครับก็เป็นอาชีพที่เรียกว่าเป็นกลุ่มอาชีพแล้วกันนะครับเป็นกลุ่มอาชีพก็แล้วกันนะครับมาอันดับหนึ่งเลยนะครับน่าจะ สองแสน ปลายๆนะครับ สองแสน ปลายๆแน่นอนนะครับก็คืออาชีพพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับอาชีพคนขับแท็กซี่นะครับอาชีพที่มีใบประกอบโรคศิลป์ใบต่างๆเนี่ยที่ว่าเรียกว่าเป็นใบประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทยนะครับการที่ท่านเนี่ยนะครับเปิดร้านอะไรต่างๆที่มีใบประกอบนะครับ ตรงนี้นะครับที่ท่านได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปก็ได้ถึง สองแสน รายแล้วนะครับและอยู่ในกลุ่ม ห้าแสน เนี่ยนะครับที่เพิ่มข้อมูลเข้าไปก็จะมีกลุ่มพี่แท็กซี่พี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับซึ่งนะครับได้รวบรวมจำนวนมาให้แล้วนะครับตรงนี้เป็นค่าประมาณการนะครับก็น่าจะมากกว่า สองแสน รายแน่นอน สองแสน ปลายๆนะครับนายเอกขอยืนยันย้ำชัดตรงนี้ สองแสน ขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มอาชีพนี้ก็ ถ้าระบุเป็นอาชีพมันก็เยอะมากๆนะครับว่าอาชีพอะไรที่มีใบประกอบนะครับตรงนี้นะครับน่าจะได้รับเงินในวันนี้นะครับ อาชีพถัดมาที่ระดับที่สองนะครับเป็นอาชีพที่สองที่มีคนที่ได้รับเงินเยอะมากมายนะครับตรงนี้ถึง สองแสน น่าจะเป็น สองแสน กลางๆนะครับน้อยกว่าอา อาชีพที่มีใบขับขี่นิดนึงนะครับตรงนี้ก็ขอเรียนเน้นย้ำกับทุกท่านไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาชีพที่สองเป็นอาชีพค้าขายนะครับอาชีพค้าขายหรือประกอบอาชีพที่ เป็นอาชีพอิสระนะครับเรียกว่าการเปิดร้านขายของตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเนี้ยนะครับรวมถึง แม่ค้าตลาดนัดด้วยนะครับที่มีการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหลายคนนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเป็นลำดับที่สองนะครับมาแรงเป็นลำดับที่สองนะครับอาชีพขายตลาดนัดเนี่ยนะครับก็คือค้าขายนั่นแหละนะครับก็มีการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับนายเอกก็ได้พูดคุยนะครับกับแม่ค้าตลาดนัดด้วยนะครับว่าณ ตอนที่ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับก็มีการให้เพิ่มข้อมูลบางคนเนี่ยให้เพิ่มถึงสิบข้อบางคนให้เพิ่มยี่สิบข้อนะครับก็แล้วแต่นะครับอาชีพของแต่ละคนนะครับตรงนี้ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนสถานะกันมากมายในช่วงเมื่อคืนนี้และได้รับเงินกันเข้าไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินกสิกรไทยกรุงไทยนะครับนี่ครับอาชีพที่เป็นแม่ค้าค้าขายนี่เปลี่ยนสถานะแล้วซึ่งบางคนเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนสถานะแล้วนะครับแต่ไปเช็คเงินในบัญชีก็ยังคงไม่เข้าอยู่นะครับตรงนี้ก็ขอแจ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเปลี่ยนสถานะว่าไม่สามารถยกเลิกได้แล้วนะครับเนี่ยมันจะมีอยู่สถานะหนึ่งนะครับว่าท่านได้รับการเยียวยานะครับไม่สามารถกดยกเลิกได้นี่ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้ข้อความประมาณนี้ เตรียมตัวรับเงินได้แน่นอนนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับในกลุ่มอาชีพแม่ค้าตลาดนัดแม่ค้าขายของตามตลาดต่างๆหรือขายของเป็นส่วนตัวของตนเองอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับ ขอย้ำชัดเน้นย้ำเลยนะครับว่าได้ถึง สองแสน กลางๆแน่นอนนะครับ สองแสนสี่ สองแสนห้า ประมาณนี้นะครับ อาชีพถัดไปนะครับกลุ่มอาชีพที่เรียกว่าเป็นลูกจ้างแรงงานนะครับก็ตรงกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับตรงกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็น่าจะ สองแสน ต้นๆนะครับ สองแสน ต้นๆนะครับและที่เหลือ ที่เหลือในกลุ่ม ห้าแสน เนี่ยน่าจะเป็นอาชีพอื่นๆนะครับรวมๆกันแล้วนะครับ ในกลุ่มอาชีพที่สองและกลุ่มอาชีพที่สามนะครับก็รวมๆกันแล้วนะครับก็จะได้ ห้าแสน รายนะครับน่าจะครบกันแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นลูกจ้างนะครับหรือเป็นแรงงานนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับ โอ้โหเดือดร้อนมากนะครับเดือดร้อนมากเป็นแรงงานที่ ประกอบแรงงานก่อสร้างนะครับแรงงานก่อสร้างใครที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับที่นายเอกกำลังนำเสนออยู่ตอนนี้นะครับใครที่ รู้ตัวว่าเป็นอาชีพก่อสร้างแต่ตนเองเนี่ยได้รับขึ้นข้อความสถานะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยขอให้ยื่นเยียวยานะครับยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับยื่นทบทวนสิทธิ์เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบและทบทวนให้ผ่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มอาชีพก่อสร้างนะครับและกลุ่มอาชีพนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ด้วยอันนี้นายเอกขอฝากไว้นะครับตรงนี้ก็เน้นย้ำกับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านนะครับว่ากลุ่มอาชีพทั้งสามกลุ่มอาชีพนี้นะครับนี่นะครับก็ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มสามอาชีพนี้ก็ เช็คตนเองนะครับบางคนเนี่ยบางคน เงินจะไปได้เข้าในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มีนะครับเพราะว่าธนาคารหรือสาขาของธนาคารต่างๆนะครับ บางทีอาจจะมีการโอนเงินล่าช้ากว่า ธนาคารอื่นๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้ก็ขอให้ อาจจะตรวจสอบช่วงเช้ารอบนึงนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบสถานะอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสถานะบัญชีสถานะ ที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนเลยนะครับช่วงนี้ต้องตรวจสอบกันบ่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าตรวจสอบทุกชั่วโมงอาจจะเช้ารอบนึงและตอนเย็นก็อาจจะเป็นช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มีการอัปเดตความคืบหน้ามาด้วยนะครับเมื่อวานนี้ท่านอุตมะนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับในเรื่องของมาตรการต่างๆมีการเพิ่มมาตรการนะครับแล้วก็จะมีการทบทวนมาตรการต่างๆนะครับในการช่วยเหลือพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรนะครับก็เตรียมที่จะได้รับเงินกันแล้วนะครับรอเข้าครม.ในวันอังคารหน้านะครับซึ่งเกษตรกรนะครับนายเอกก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนตรงนี้นะครับว่า สัปดาห์หน้านะครับน่าจะมีการอนุมัติแน่นอนเพราะกระทรวงการคลังกับธนาคารธกสนะครับได้ร่วมมือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือได้คุยกันแล้วและทีนี้ก็เหลือแค่ไปเข้าคณะรัฐมนตรีใหญ่นะครับในวันอังคารหน้าถ้ามีผลอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็จะมานำเสนอกับพ่อพี่แม่ป้าให้ได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งณตอนนี้ ท่านที่เป็นเกษตรนะครับ ก็รีบไปติดต่อกับเกษตรอำเภออะไรต่างๆให้เรียบร้อยยืนยันตัวตนนะครับว่าท่านเนี่ยมีสมุดเล่มเขียวนะครับมีสมุดเล่มเขียวแล้วก็หนึ่งเล่มนะครับต่อสมุดหนึ่งเล่มมันเป็นรายครอบครัวใช่ไหมครับก็จะได้รับเงินโอนเนี่ยเข้าเนี่ยเฉพาะหนึ่งคนเท่านั้นนะครับหนึ่งเล่มอาจจะมีชื่อหลายคนแต่ว่าหนึ่งคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะได้รับเงินโอนเข้าในบัญชีของคนนั้นนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องที่ยังรอนะครับการเปลี่ยนสถานะอยู่นะครับก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้เงินภายในเดือนเมษายนนี้นะครับก็รู้นะครับว่าพ่อพี่แม่ป้าเดือดร้อนกันนะครับว่าตอนนี้นะครับอาจจะโอ้โหเหลือเงินเป็นก้อนสุดท้ายนะครับหรือเหลือเงินไม่ถึงร้อยเหลือเงินหลักร้อยหลักสิบกันนะตอนนี้นะครับก็ รอกันอีกหน่อยนะครับกระทรวงการคลังเนี่ยเร่งมือทำงานอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับซึ่งในช่วงนี้ถ้าอะไรที่ช่วยเหลือกันได้คนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้นายเอกก็ต้องขอบอกว่าถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัย กับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนที่รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้ไว้ด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับแล้ว สู้ต่อไปนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้ตั้งสติเผชิญหน้ากับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างช่วยกันแก้ร่วมด้วยช่วยกันคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงวินาทีนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ